ครับ ชื่อพงศกรอำนวยเรืองศรีนะครับ ชื่อเล่นชื่อสัว ปัจจุบันอายุ ยี่สิบหก ปี ที่บ้านเป็นธุรกิจการเมนครับ เป็นโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าขายขายค้าส่งครับ กำลังเรียนหลักสูตรทางลัดการสร้างแบรนด์ครับ คือบอกว่าเราเราโตมากับธุรกิจการเมนนะครับเราเราไม่เคยไม่เคยได้ยินอะไรในสิ่งพวกนี้เกี่ยวกับการสร้างแบรนด์ที่เป็นจริง ๆ จังๆ หรือเป็นวิธีการที่ถูกต้องในการทำ branding นะครับ พอเราได้มาฟัง เราก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่ามากกับเงินที่เราได้จ่ายไปนะครับ มันจะเป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งในการทำให้ธุรกิจเสื้อผ้ามีความแข็งแกร่ง แข็งแรงแล้วก็สามารถเติบโตมีศักยภาพในการแข่งขันกับผู้อื่นได้ ผมก็รู้สึกว่ามันมันมันดีมากครับที่ที่ที่ได้มาเรียนนะครับ นี่คือผมไม่ได้มาเรียนเพื่อพัฒนาธุรกิจเก่าการเมนอย่างเดียวนะครับ คือมาเรียนเพื่อที่จะสร้างแบรนด์จริง ๆ ครับ ความจริงถ้าเราได้ลองมาพูดคุยลองได้มาคุยคุยหรือได้มาเรียนดูนะครับ เราจะเห็นว่าว่าในโอกาสทางธุรกิจเนี่ยครับยังมีเยอะมากครับแล้วคนที่รู้วิธีการสร้างแบรนด์จริงๆจังๆเนี่ยมันมันมีน้อยครับ ก็ถ้าเราได้มาเรียนเนี่ยก็จะรู้ว่ามันเป็นโอกาสโอกาสของเรา ที่เราจะสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ครับ แล้วก็ลองลองลองเปิดใจมาครับบางคนอาจจะติดติดอยู่ภาพลักษณ์เกี่ยวกับการเมนหรือว่าการแบรนด์เก่าๆหรือว่าสิ่งที่ตัวเองเคยทำมา แต่พอได้มาเรียนจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งในมุมมองของผู้ประกอบการที่คิดอย่างคิดอย่าง ซี อี โอ ครับว่าเจ้าของธุรกิจจริงๆเขาต้องคิด หรือว่าต้องมองมุมมองในปัจจัยไหนบ้าง ซึ่งมันจะเป็นปัจจัยที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในการในการทำธุรกิจ branding จริงๆครับอย่างนี้ครับ
ชื่อจริงชื่อบารินีเคควิต แล้วก็ชื่อเล่นชื่อจันค่ะ ตอนนี้มาเรียนหลักสูตรทางลัดการสร้างแบรนด์นะคะ อย่างอย่างอย่างจันอย่างเงี้ยแบบ มาเรียนครั้งแรกก็คือไม่ไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ว่าได้มาเรียนสามวันแล้วก็รู้สึกว่าโอเคเนี่ยมันมี ข้อมูลพื้นฐาน แบบง่ายๆแต่ว่าสำคัญมากในในการ เข้าไปทำในธุรกิจของแบรนด์นะคะ อยากจะชักชวนทุกคนที่ที่มีความฝัน อยากจะมามามาเอ่อเรียนรู้ในในการทำแบรนด์เนี้ยค่ะ แล้วก็ ถ้าเราไม่ได้เป็น เจ้าของแบรนด์ก็ถ้าสนใจเกี่ยวกับเสื้อผ้าก็น่าจะ มาเรียนได้อยู่เหมือนกัน เพราะว่ามันมันก็ธุรกิจก็คือธุรกิจมันก็เกี่ยวข้องกัน มันจะได้มีความความรู้ใหม่ๆ หลายๆด้าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันสลินทิพย์โยชิดะนะคะ ตอนนี้กำลังเรียนหลักสูตรทางลัดการสร้างแบรนด์ค่ะ ตอนนี้กำลังกำลังทำแบรนด์นะคะกำลัง เริ่มที่จะทำแบรนด์ อยากมีเสื้อผ้า อยากมีแบรนด์เสื้อผ้า ตั้งแต่ดิฉันได้เข้ามาสัมผัสกับสถานศึกษาเนี้ย แล้วโดยเฉพาะได้เรียนหลักสูตร เส้นทางลัดสำหรับการทำแบรนด์นะคะ ถึงแม้จะเป็นเวลาสามวัน แต่หลักสูตรที่คุณครูให้เนี่ยมันกระชับ มันไม่ต้องไปอ้อม มันคือสิ่งที่สำคัญที่จะเอามาประกอบธุรกิจในการสร้างแบรนด์จริงๆค่ะ เกินคุ้มค่ะ เกินคุ้มมากๆนะคะ อยากจะบอกหลายๆคนเลยนะคะ ถ้าอยากที่จะทำแบรนด์จริงๆแล้วเนี่ย บางครั้งอ่ะ อาจจะไม่ทราบว่าเราจะต้องเริ่มต้นยังไง คุณต้องตอบตัวเองก่อนว่าคุณต้องการที่จะเป็นเป็นที่รู้จัก มีสถานที่ขาย มีเสื้อผ้าขายเพื่อให้เป็นที่รู้จักหรือคุณต้องการที่จะไปเป็น inter brand ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ เราจะหวังแค่ในประเทศไทยรอที่จะขายอยู่ มันไม่ใช่แล้วค่ะ ถ้าคุณได้มาเรียนที่นี่จะตอบคุณได้ว่าทำยังไง คุณถึงไม่ต้องรอว่าประเทศไทยจะมีวิกฤตอะไร คุณครูมีคำตอบให้ค่ะ